สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีลบแอปพลิเคชัน ที่ติดมากับเครื่องที่มันไม่สามารถที่จะลบได้นะครับของ AIS นะครับที่มันอันนี้มันเป็นยี่ห้อลาวานะครับของค่ายSP อะไรวะไม่รู้เหมือนกัน เป็นลาวาสตาร์ 5.0 Pro นะครับ ผมจะมาสอนวิธีลบแอปพลิเคชันที่ AIS มันฝังมากับเครื่องเนี่ยไอพวกแอปพลิเคชันอะไรเนี่ยถ้าคุณอยากให้มันเป็นของ ลาวาเลยนะครับอุ้ยเครื่องดับ เป็นของลาวาเลย อันดับแรก เขาเลื่อนก่อนเราต้องมี แอปพลิเคชัน King Root นะครับ King Root Master นะครับ เนี่ย King Root สามารถดาวน์โหลดได้พิมพ์เข้า Google แล้วก็สมบูรณ์ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ เราต้องรูทเครื่องเสร็จก่อนนะครับรูทเครื่องเสร็จแล้วมันจะได้สัญลักษณ์ตัวนี้มา ตัวรูปตัว R เนี่ยเป็นเครือข่ายเดียวกันแหละ ที่มันสามารถที่จะ ลบแอปพลิเคชันได้นะครับ อันดับ ที่2เราก็พอเรารูทเครื่องเสร็จแล้วนะมันจะขึ้นตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะเราก็กดเข้าไปเลย กดเข้าไปปั๊บ ขั้นตอนแรกที่เรากดเข้าไปนะครับรูทเครื่องเสร็จใหม่ๆมันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมเข้าไว้แล้ว นี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้ เนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยว่างเปล่าเนี่ย มันจะเนี่ยแอปพลิเคชันให้กับเราติ๊ก อันที่สามนะเคียวคิงอะไรเนี่ย อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกแต่ผมอยากรีวิว <laughs> เนี่ย อันที่สามแล้วก็มากดถังขยะนะครับเนี่ยรูปถังขยะกดเข้าไปป้าบเข้าไปแล้ว มันก็จะขึ้นแอปพลิเคชันที่คุณที่ ฝังอยู่กับเครื่องแล้วที่สามารถลบได้นะครับ นี่ครับมันจะมีเนี่ย ฝัง อะไรนะกล้องที่ AIS ลาวาสตาร์มันยัดเข้ามาให้นะครับ เนี่ยที่ไม่สามารถลบแอปพลิเคชันได้แล้วไม่สามารถเห็นด้วย เห็นแอปพลิเคชันเนี่ย ครับ นี่ครับ AIS เนี่ยครับเราสามารถลบได้นะครับ หลายคนที่ยัง ไม่รู้นะครับว่าลบแอปพลิเคชันไม่ได้นี่มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะออกก่อนนะครับ เนี่ยผมจะออก ผมจะเข้าไปการตั้งค่านะฮะแล้วก็ อะไรเนี่ย การตั้งค่าแล้วก็มาที่ทั่วไป กดมาที่ทั่วไป นี่แอปพลิเคชันกดเข้าไป เนี่ย นี่คือโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาที่เราสามารถที่จะลบออกได้ แต่แอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ยพวกเนี้ย มันจะไม่สามารถที่จะลบได้นะเนี่ยพวกเนี้ย รวมถึงพวกไอ้ widget พวกไอ้เนี่ย ต่างๆเนี่ย เพลงที่มันฝังมากับเครื่องไม่สามารถที่จะลบออกได้เนี่ย วิทยุพวกเนี้ย เอ้ยเนี่ยแอปพลิเคชันเนี่ย ais เนี่ย มันไม่มีให้การลบมันมีแค่ทำการปิดใช้งานใช่ไหมครับ ปิดใช้งาน เฉยๆนะ <laughs> อันนี้ผมก็เพิ่งเริ่มรีวิวเป็นครั้งแรกนะครับอาจจะ เกื้อเขินไปนิดนึง <laughs> อ่ะ เรามา ลบกันเลยนี่มันลบไม่ได้มันแค่ให้ปิดนะครับ ถ้าเราจะลบเราต้องใช้โปรแกรมช่วยคือโปรแกรม King Cruise นะครับ มากันเลย เราก็ติ๊กเนี่ยฮะ อันนี้เราติ๊กอะไรไว้บ้างก็ไม่รู้นะ ผมติ๊กอะไรไว้เนี่ย AS App อะไรเนี่ยเราควรจะลบออกดูนะครับ S S นี่ติ๊กถูกแล้วแล้วก็ มาทำการลบ 3 4 จั่วเข้าไปครับ 1 2 3 ลบ ลบลบหมุนจุยจุยจุย <laughs> อ้าว หายไปแล้วครับเรามาดูที่ หน้าจอนะครับ มีไหม อันนี้ผมยังไม่ได้ลบนะครับ อย่าเพิ่งตกใจไปว่ามันยังมีอยู่อะไรอย่างนี้ ผมยังไม่ลบแอปสองแอปพลิเคชันอ่ะ ผมจะลบก็ได้ครับผมลบก็ได้ ผมไปลบกันเลยดีกว่าลบแม่งหมดเลยสัส <laughs> ขออภัยนิดนึง ที่ต้องพูด ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่หว่า เอาไปเอาเฮียไปไหนแล้ว อ่ะมา เนี่ย ปั๊บเข้าไป จึด แล้วก็ จึดนี่ลบออกหมดแล้วนะ อ่ะ ลบอีก ดึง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 รอกันสักครู่ครับ ออกครับ อันนี้เป็นหน้าจอ เนี่ยผมกดเข้าเมนูหลักมัน นี่ครับดูครับเห็นไหมครับเห็นอะไรไหมเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหม เลื่อนมาเห็นไหมดูกันชัดๆครับ หายนะครับ หายไหมครับ หายไหมครับ โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ King Root Master นะครับ นี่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  King Gesture อะไรล่ะ King ไม่รู้เหมือนกัน ไปแล้ว